แต่คนปักปั๊มนะ2332แล้วมีคนกลัวเยอะมากนะครับมันอาจจะเป็นเพราะกระแสใครบางคน <laughs> อันนั้นไม่ได้รับ
แล้วเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาว่าแล้ว2332ล่ะ เนี่ยมันจะผูกโยงกัน
อันนี้น่าสนใจ 2332เนี่ยคนปักปั๊มเยอะนะว่าเป็นเลขชู้สาวผมรู้สึกสงสารเลข3223มากนะเพราะตัวผมก็ใช้3223อยู่
ผมก็ใช้เอาจริงไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เลยในชีวิตด้วย
ผมก็แต่คนปักปั๊มนะ2332แล้วมีคนกลัวเยอะมากนะครับมันอาจจะเป็นเพราะกระแสใครบางคน
มันคือวิธีการตีความหมายมากกว่าแม่หมอบอส
ที่ไปปั่น ที่อาจจะไม่ได้รอบคอบมากกว่าครับก็เลยกลายเป็นว่า23กลายเป็นผู้ร้ายไปซะงั้นจริงๆ23ไม่ใช่ผู้ร้ายไม่ใช่เรื่องชู้สาวเลย
คือตามเนื้อเรื่องจริงๆเขาแค่ว่าพ่อไม่ได้รู้จักและไม่ได้ปลื้ม3เฉยๆแต่ถามว่า2กับ3รักกันนะรักกันจริงๆนะ
23 เขารักกันมาก่อน พูดง่ายว่ารักแรกพบอ่ะ23อ่ะถึงเป็นชู้สาวก็เพราะว่านักโหราศาสตร์หรือว่านักวิเคราะห์เบอร์โทรอาจจะไปตีความเพราะว่ามันรักกันแบบรุนแรงก็คือรักแรกพบมันไม่มีเหตุไม่มีผลเขาก็เลยไปตีความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวไปได้นี่คือปัญหานะครับจริงๆไม่ใช่ชู้สาวนะผมก็ใช้นะแล้วหลายท่านใช้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาสารภาพกลับไปว่าทำไมผมคุยกับอาจารย์แล้วผมรู้สึกสบายใจจังเลยทำไมคุยกับอาจารย์แล้วผมรู้สึกแบบอยากคุยกับอาจารย์ต่อจังเลย หนูฟังอาจารย์แล้วหนูแบบเคลิ้มจังเลยอาจเป็นเลขเป็นเพราะเลขหรือเปล่าอะไรหรือเป็นเพราะตัวอาจารย์เอง เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมได้จาก23แล้วผมไม่เคยมีเรื่องชู้สาวเลยผมมีแฟนทุกวันนี้ผมก็รักเดียวใจเดียวแฟนก็รักเดียวใจเดียวไม่มีปัญหาอะไรจริงๆนะครับฉะนั้นเลิกปักปั๊ม23ได้แล้ว20เนี่ยหนักกว่า23แต่ก็ต้องไปดูด้วยว่าในเบอร์เนี่ยคุณมีเลขสติหรือเปล่าถ้าคุณไม่มีเลขสติ23เนี่ยบางทีจะโทษเลขอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคุณมี23ทำหน้าที่ของเขาคือดึงคนดึงโอกาสทำให้คนรักคนหลงคุณแต่ถ้าคุณไม่มีสตินั่นเป็นตัวคุณเองนะที่จะกลายเป็นคนเจ้าชู้ไปเอง
คุณต้องดูทั้งเบอร์ด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนคือตัวคุณด้วยนะครับคุณอย่าคิดว่าเลขมันเป็นปัจจัย 100% นี่คุณเป็นเรื่องเพ้อฝันเพราะว่าคุณไปเปิด YouTube เลยนะอาจารย์นิติกิจเขาเคยนะครับที่ให้คนเปลี่ยนเบอร์เนี่ยและทดสอบคลื่นสมองนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นเจ้าของสถาบันไอ้เครื่องตรวจคลื่นสมองที่มาจากอเมริกาเนี่ยที่ใช้ทางการแพทย์เขายังงงเลยว่าเฮ้ย ภรรยาเขาเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์นะครับชอบหงุดหงิดชอบด่าเขาเขาบอกเขาเปลี่ยนไป3เดือนรู้สึกด่าน้อยลงพอไปดูคลื่นสมองปั๊บความหงุดหงิดลดลงเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเบอร์อย่างเดียวก็ไม่ได้แต่เราอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ว่ามันมีคลื่นพลังงานและมันส่งผลต่อความรู้สึกทำให้ความคิดคุณเปลี่ยนการกระทำคุณเปลี่ยนผลลัพธ์จึงเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยน คือจริงๆที่จับเบอร์ให้23แล้วก็สุดท้ายก็มานั่งกลัวไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจกันเนาะว่าไม่ใช่นะครับ
นะครับ